สถานที่สำคัญต่างๆในพุทธประวัติ ลุมพินีวัน สถานที่ประสูติ ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ส, สถานที่อธิษฐานเพศบรรพชิต อุรุเวลาเสนานิคม สถานที่บำเพ็ญเพียรอยู่ในแคว้นมคธ พระศรีมหาโพธิ์ ต้นไม้ที่ประทับตรัสรู้ในตำบลอุรุเวลาเสนานิคม อนิมิตเจดีย์สถานที่เสวยมุติสุขในสัปดาห์ที่สอง รัตนจงกรมเจดีย์สถานที่เสวยมุติสุขในสัปดาห์ที่สาม รัตนฆระเจดีย์สถานที่เสวยมุติสุขในสัปดาห์ที่สี่ อชาปาลนิโครธต้นไทรที่เสวยมุติสุขในสัปดาห์ที่ห้า มุจลิน ต้นจิกที่เสวยมุติสุขในสัปดาห์ที่หก ราชายตนะต้นเกศที่เสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่เจ็ด ปาอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่ทรงแสดงปฐมเทศนา คยาศีสะ ตำบลที่แสดงธรรมแก่ชติน หนึ่งพันสาม รูป ลัทธิวันสวนตาลหนุ่ม สถานที่แสดงธรรมโปรดพระเจ้าพิมพิสาร วัดเวฬุวัน วัดแรกในพระพุทธศาสนา สถานที่แสดงโอวาทปาติโมกข์ วัดนิโครธาราม วัดที่พระประยูรญาติสร้างถวาย ปาวาลเจดีย์สถานที่ทรงปลงอายุสังขาร สารวโนทยาน สถานที่ปรินิพพานตั้งอยู่ในเมืองกุสินารา เหตุการณ์สำคัญในแต่ละช่วงพระชนมายุ ประสูติได้สามวัน อสิตดาบสเข้าเยี่ยมและทำนายลักษณะ ประสูติได้ห้าวัน พระราชบิดาจัดพิธีขนานพระนามให้ ประสูติได้เจ็ดวัน พระมารดาสวรรคต พระชนมายุเจ็ดพรรษา พระราชบิดาขุดสระสามสระให้เป็นที่สนาน ได้ปฐมฌานครั้งแรกใต้ต้นหว้าในวันประกอบพิธีวัดป่ามงคลแรกนาขวัญ ศึกษาในสำนักของครูวิศวามิตร พระชนมายุสิบหกพรรษา ทรงอภิเษกสมรส พระชนมายุยี่สิบเก้าพรรษา ราหุลกุมารประสูติ เสด็จออกบรรพชา พระชนมายุสามสิบห้าพรรษา ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระชนมายุแปดสิบพรรษา ทรงดับขันธปรินิพพาน พระประยูรญาติที่ควรรู้ พระเจ้าโอกกราช ผู้เป็นต้นกำเนิดของผู้ก่อตั้งสักยวงศ์ พระราชโอรสและพระราชธิดา ทั้งเก้าของพระเจ้าโอกากราชผู้สร้างเมืองกบิลพัสและก่อตั้งสักยวงศ์ พระเจ้าชัยเสน พระปยกาทวด พระเจ้าสีหนุ พระอัยกาปู่ พระนางกัญจนา พระอัยกาย่า พระเจ้าอัญชนะ พระอัยกาตา พระนางยโสธรา พระอัยยิกายาย พระเจ้าสุนโธทนะ พระชนกพ่อ พระนางสิริมหามายา พระชนนีแม่ พระนางประชาบดี พระมตุลา น้านาง นันทะ พระอนุชา น้องชายต่างมารดา รูปนันทา พระคณิษฐา น้องสาวต่างมารดา พระนางพิมพายโสธรา พระฉายาภรรยา ราหุล พระราชโอรส ลูกชาย สิ่งแรกในพุทธประวัติ ผู้เข้าทำนายลักษณะคนแรก อสิตดาบสหรือกาลเทวิลดาบส ครูคนแรก ครูวิศวามิตร อุบาสกคู่แรกที่ถึงรัตนะสอง ตปุสะและภัตติกะ พระธรรมเทศนากันแรก ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระสาวกรูปแรก พระอัญญาโกณฑัญญะ อุบาสกคนแรกที่ถึงรัตนะสาม เศรษฐีบิดาของพระยสะ อุบาสิกาคู่แรกที่ถึงรัตนะสาม มารดาและภรรยาเก่าของพระยสะ วัดแรกในพระพุทธศาสนา วัดเวรุวัน ผู้สร้างวัดคนแรกพระเจ้าพิมพิสาร สามเณรรูปแรกราหุล ภิกษุณีรูปแรกพระนางประชาบดีโคตมี ผู้ที่บวชด้วยวิธียติจตุตกรรมเป็นคนแรกพระราธะ บุคคลสำคัญในพุทธประวัติ กันทกะม้าทรงขณะออกผนวด ฉันนะอำมาตย์ผู้ตามเสด็จในวันออกผนวด อาฬารดาบสและอุตกะดาบสอาจารย์สอนให้บรรลุสมาบัติในคราวที่บรรพชาใหม่ๆ ปัญจวัคคีย์นักบวชห้าคนที่เคยอุปถากเมื่อครั้งบำเพ็ญทุกกิริยา นางสุชาดาผู้ถวายข้าวมัทุปายาตก่อนการตรัสรู้ โสตทิยพราหมณ์ผู้ถวายหญ้าคาแปดกำมือที่ทรงนำไปปูเป็นที่รองนั่งใต้ต้นโพ พระสารีบุตร พระอัครสาวกเบื้องขวา พระโมคคัลลานะ พระอัครสาวกเบื้องซ้าย อนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้อาราธนาให้พระพุทธเจ้าไปประกาศศาสนาในเมืองสาวัตถีแคว้นโกศล พระอานนท์ ยอดพุทธอุปถาก สุภัททปริพาชก สาวกองค์สุดท้ายที่ได้เห็นพระพุทธเจ้า พระสุภัททวุฒบรรพชิต ผู้กล่าวจ้วงจากพระธรรมวินัยเป็นเหตุให้มีการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง โทนพราหมณ์ ผู้ห้ามสงครามแย่งพระบรมสารีริกธาตุ พระมหากัสสปะประธานในการทำสังคายนาครั้งแรก